ครับ สวัสดีครับ วันนี้พบกับ sale ตั้มนะครับผม วันนี้ sale ตั้มมาไลฟ์คันตัวอย่างให้ดูสักคันนะครับผม กับ Toyota r e v o เครื่อง 2.4 ตัว Double Cab นะครับผม อันนี้ตัวรองท็อปนะครับผมคุณลูกค้า ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 439,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยครับผมคุณลูกค้า อันนี้ผมพามาดูคันตัวอย่างนะครับ ล็อตนี้รถยนต์เข้ามาเยอะครับผมคุณลูกค้า คันนี้เดี๋ยวผมพาดูเลขไมล์นะครับ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ 61,308 กิโลเมตรนะครับผมคุณลูกค้า สนใจยังไงเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้เลยนะครับผม จัดไฟแนนซ์ได้เต็มซื้อสดได้เลยนะครับผมคุณลูกค้ากับ Toyota r e v o 2.4 Double Cab นะครับ 4 ประตู ตัวรองท็อปนะครับผมคุณลูกค้า จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลย สูงสุดถึง 84 งวดนะครับผมคุณลูกค้า ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.89 ครับผม
Really 2นั่นเองนะครับลงไปในลูกที่2ได้ของเขานะครับ
สนใจยังไงเข้ามาสอบถามกับ sale ตั้มได้เลยนะครับผม กับ Toyota r e v o 2.4 ตัว 4 ประตู 438,000 บาทเท่านั้นเอง จัดไฟแนนซ์ได้เต็มครับผม เดี๋ยววันอื่นผมมาไลฟ์คันสวยๆให้ดูนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับ